ริมแม่น้ำ
รอเรือ
ทำไมมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำริมโขง ริมโขง
อ้าวได้ริมคลอง
นี่ดู
ลอลิง
ทูตท่องเที่ยว
ลอลิง
ลำตะคอง
ลำตะคองได้
เขื่อนลำตะคอง
ลำตะคอง
ลำตะคองคือตรงไหนวะลำตะคอง
ลำตะคอง ได้ลำตะคองได้ลอลิง
ตะวันแดงตะวันแดง
ตะวัน ต่อเต่าตะวันแดง
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปล่า
เป็น
ก็ดูมีความสุขดีนะเวลาไปอ่ะ
ตะวันแดง
ได้ และ
ซอยสี่
ซอโซ่ ซอโซ่
สีลมสีลม
ซอยสี่
ซอยสี่
ซอย ซอยซอย
ซอยซอยคาวบอย
ซอยคาวบอยได้ไหมได้